ผมเปลี่ยนไฟรีซื่อน่ะไฟรี LED อะตัดแบบบ่ทัน มันกระชากไฟมาแห้ง
ใส่ดีเลยตัว
มันก็ต่อดีเลยน้ำมัน
ใส่ดีเลยตัว
ใส่เอฟูมาอู้หน้าจงหน้าจอเปียกหมด
ยังไงคือไฟมันมาบ่พอ
เอากระแจมันเหรอ
ดีมันเหรอ มันเป็นสร้างอะไรจนว่าปวดเลย
ใส่เอฟูมานี่ปวดหัวเลยมื้อนั้น
แค่นั้น เปลี่ยนก็เปลี่ยนไป
ไฟซื่อๆ มันยาก
มันเป็นระบบ safety อ่ะพี่เห็นบ่รถคันอื่นมันชนกันแล้วไฟไหม้ แต่ว่าเชฟ
เสียบ่ใหม่
เสียงโคตร
ตามรถ
เสียงโคตร
ขนาดน้ำมันหมดยังสตาร์ทบ่ติดคิดดูดิ
เสียงแต่รถแล้วเสียงเงินในกระเป๋า ขี่ไป
ตามรถ
หมอมันก็ save เงินแหละถ้าสมมุติว่าใหม่ทั้งคันนี่ซื้อรถใหม่เลยเด้
ไปไปบอกกันใหม่นี้เอาเรื่องน้ำมันเบิดนี่คือกัน
บ่ถึง แรงดันน้ำมันมันบ่
มันเบิดก็เสียเงินในน้ำมันเบิด
แรงดันน้ำมันมันบ่พอทีเนี้ยกล่องมันคำนวณว่ามีน้ำมันรั่วเดี๋ยวสิเกิดไฟลุกไหม้มันก็เลยตัด
ก็เลยตัด
แม่นก็บ่ให้สตาร์ทติด
ก็มันสลาดโพด สลาดเกินไป
ไปการไปเลย
วิวัฒนาการนะ
นี่ก็ต้องโทษทีมงานแต่เรานำแหละบอกแล้วบ่ฟังนะ
อย่าไปตรวจรถเหรอ
แม่น
น้ำมันนี่เป็นสิ่งสำคัญเลย
ก็ว่าสิไปเติมมาละมันบ่ฮอดที่ไหนก็ว่าล่ะ
อ้าวคือจั่งเนี่ยสายพานเนี่ยพี่ สายพานนี่สิขาดแล้วก็บ่เปลี่ยน แล่นไปส่งของชลบุรีอ้าวสายพานขาดอะไปโทษรถอีกก็บ่ได้กันสายพานที่มัน เรามีน้ำ ดื่ม